เบาเนาะ
วันนี้วันเกิดอะค่ะ อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับบ้านเมืองเนี้ยค่ะ
ก็อยากให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองมีความสงบสุข ปราศจากความขัดแย้งนะครับประชาชน มีความ สุขมากๆนะครับ ถ้าจะแลกทุกอย่างได้ก็ขอแลกด้วยสิ่งเหล่านี้
วันเกิดนี้อยากให้สสสมัยหน้าได้สักกี่ที่นั่งนะคะ
ก็เรา ที่พรรคภูมิใจไทยเราตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดนะครับ พูดแล้วทำแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ทำให้ บ้านเมืองและประชาชนมีความแข็งแรงมีความ สุขนะครับ กินดีอยู่ดีก็ได้เท่าไหร่ก็ เท่านั้นแหละครับ
พลเอกประยุทธ์ได้ อวยพรวันเกิดมาหรือยังคะเช้านี้
เดี๋ยวจะไปขอพรท่านนะครับเดี๋ยวจะเขียนไลน์ไปขอพรท่าน
ท่านรองฮะเพื่อพรรคเพื่อไทยเขาไปสะบัดชัยเหนือฮะของภูมิใจไทยนี่หวังสสภาคเหนือไว้เท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
เราก็ ตอกเสาเข็มไป ทุกที่นะครับ ก็ อย่างที่เรียนนะครับเรา ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ให้พี่น้องประชาชน เป็นผู้พิจารณาตัดสินใจนะครับเรามาดีอยู่แล้วเราต้องใจทำงานเราอยากทำงานให้กับพี่น้องประชาชน เราอยากเห็นบ้านเมืองมีความสงบสุข เราเกลียดความขัดแย้ง เราจะพยายามทำงาน อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ขัดแย้งกับใครนะครับจะพยายามประคองตัวโดยที่ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วก็ไม่ ทะเลาะเบาะแว้งกับใครใครดุใครด่าใครว่ากล่าวเราก็จะทนนะครับ
อย่างเขตสสศรีนวลนะฮะเราจะตั้งเป้าว่าจะยึดต่อไปไหมครับ
เราก็ต้องดูแล สมาชิกพรรคของเรานะครับทุกคน อย่างเต็มที่ครับเพราะว่า เราต้องสนับสนุนเขาในทุกรูปแบบเพื่อที่จะทำให้เขาไป รับใช้พี่น้องประชาชน
อย่าง
หมายความว่ารอบหน้าก็คือส่งคุณศรีนวล
ก็ต้องส่งสส ต้องส่ง ผู้สมัครที่มี ศักยภาพนะครับมีความตั้งใจที่จะรับใช้บ้านเมืองอันนี้มันเป็นภารกิจอยู่แล้ว
อย่างพื้นที่อีสานโพลยังเชียร์คุณหญิงสุดารัตน์เป็นที่หนึ่งภูมิใจไทยตั้งเป้าสสไว้เท่าไหร่
ก็อย่างที่บอกแล้วไงว่าเป้า เรา ตั้งจากการทำงานเราไม่ได้ตั้งเป้าเรา ตั้งเป้าว่าสสต้องขยันต้องลงพื้นที่ผู้สมัครต้องขยันต้องลงพื้นที่นะฮะเขาเป็นผู้ ที่จะนำเสนอให้กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะตัดสินใจว่าจะเลือกเขามาทำงานให้หรือไม่ นี่ เราทำงานกันแบบนี้เราไม่ได้บอกว่าคุณต้องได้ ต่อให้เขา จะได้หรือไม่ได้ อย่างน้อย ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยทุกคนไม่เคยทิ้งพื้นที่นะครับทิ้งพื้นที่เมื่อไหร่พรรคดีดออกทันที นะครับ
ยิ่งภูมิใจไทยได้13เท่าไหร่ก็จะเป็นการหยุดแลนด์สไลด์พรรคเพื่อไทยได้
เราตอนนี้เราก้าวข้าวก้าว
ก้าวข้าม
<laughs> ดู พูดผวนเลย ก้าวข้ามจุดนั้นไปแล้วเราไม่ ไปแข่งขันกับใครเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยง ความขัดแย้งในทุกๆกรณีแล้วก็ ทำงานนำเสนอผลงานของเรา ให้กับประชาชนมากกว่า
มันเกิดแล้วเดี๋ยวว่า
เรา ได้มีโอกาสมาทำงาน ในรัฐบาลนี้นะครับจนเกือบจะครบ4 ปีแล้วล่ะนะครับ เราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราได้ทำช่องทางที่เราได้ นำ ช่องทางที่รัฐมนตรีของพรรคต่อของพรรคได้ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย เหมือนกับว่าเราได้พบช่องทางที่ดีที่เราจะสามารถทำผลงานให้กับประชาชนได้มาก เราก็มีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ หวังว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วก็สนับสนุนเราต่อไปครับ
วันเกิดปีนี้มีใครอวยพรให้เป็นนายกบ้างไหม
เป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นนายกสิคะ
อวยพรตัวเองมั้ง
รอบหน้าเลยไหมคะ
นะ ใจเย็นๆเดี๋ยว ทำภารกิจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อนเวลาเราทำอะไรดีๆเราทำอะไรหนักๆเราตั้งใจทำอะไรเนี่ยผลลัพธ์ก็ย่อมออกมาดีเสมอ ก็ประคองชีวิตอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ โอเค Happy birthday to me.